พี่ติ๊กวันนี้เห็นแฟนคลับจีนมาด้วยเห็นไหมคะพี่แฟนคลับ
อะไรนะคะ
แฟนคลับจีน
จีน เห็นไหมคะ
อ๋อมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะมีป้ายฟงป้ายไฟ
ก็รู้สึกว่ามีป้ายไฟของตัวเอง <laughs> เอ่อแต่ยังสู้ของพี่เต๋าไม่ได้นะครับ ก็ผมว่าเอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากแล้วก็ผมเข้าใจเลยว่าอย่างแฟนคลับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวจีนเนี่ยครับคือสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือล้วนแต่ต้องมีความพยายามนะครับ อย่างเอ่อแฟนคลับจีนเนี่ยก็ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินมาบินมาเอาของมาฝากอีก แล้วก็ต้องเอ่อพักอยู่ใน เอ่อกรุงเทพเนี้ยมันคือทุกอย่างมันมันต้องใช้ความพยายาม แล้วก็มันต้องใช้ต้องใช้เงิน แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนสิ่งดีๆให้กับเขาได้ยังไงก็คิดว่าโอเค อย่างน้อยๆเนี่ย ก็กำลังใจคือเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ในเมื่อมีกำลังใจให้มาผมก็ยินดีรับไว้ด้วยความเต็มใจ แล้วก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขากลับคืนไป
อย่างนี้เขาบินมาไกลพี่ติ๊กมีโอกาสได้ใกล้ชิดเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็อย่างวันนี้เราเจอกันแล้วครับ เราเจอกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ถ่ายรูปกัน
อ่า
เอ่อกอดกัน
อืม
ครับ แล้วก็เอ่อพูดคุยกันบ้างเล็กน้อยครับมี
เขามาตลอดเลยใช่ไหมคะพี่ติ๊กเวเวลามี
ในทุกๆในทุกๆครั้งที่มีที่มีงานเอ่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ งานสำคัญสำคัญก็จะมาให้กำลังใจแบบนี้ครับ
พี่ติ๊กมี plan จะไปที่จีนไหมคะตอนนี้
เอ่อ
มีผลงานอะไรที่นั่นไหม
อืม
คือด้วยปกติแล้วผลงานเนี่ยครับ ก็จะมีไปฉายที่นู่นอยู่แล้ว
ค่ะ
มีแต่งานไปตัวยังไม่ได้ไปครับอืม
อืมจะมีโอกาสไปไหมคะโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คงยังแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทางจีนเนี่ยชวนมาเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยครับ มันยังไม่ตรงกันครับ
ยังไม่เคยไปเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยไปครับให้
อย่างหนังเรื่องนี้มีโอกาสได้ไปฉายที่นู่นไหมฮะ
แล้วจะมี
ก็คือคนในฐานะคนที่ทำงานนะครับเราก็รู้สึกว่าถ้ามีผลงานของเราเกิดขึ้น
ครับ
เราก็อยากให้ผลงานต่างๆเหล่านี้นอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็เป็นอุตสาหกรรมที่สามารถส่งออกเอ่อทำรายได้ให้กับคืนสู่ประเทศได้อย่างเงี้ยครับก็คือไปฉายต่างประเทศในทุกๆทวีปทั่วโลกครับ
เขาติดต่อมาหรือยังคะอันนี้หรือว่ายัง
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เหรอครับ
ค่ะ
เออเออันนี้ติ๊กไม่ทราบนะครับ
<laughs> แล้วสำหรับผลงานหนังที่ที่เขาทางจีนเคยติดต่อมานานแล้วอะค่ะพี่ติ๊กว่า
<laughs> ครับ ค่ะ
อย่างตอนนี้
แบบให้พี่ติ๊กเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสอันนี้จะเห็นไหมคะ
เออคือผมคิดว่าเราอยากนะคิดว่าสักวันหนึ่งอะครับ เราอยากจะไปทำงานแบบนั้นดู ซึ่งในในครั้งหนึ่งนะครับเอ่ออย่างน้อยๆก็มีโอกาสทำงานเอ่อในระดับอินเตอร์นิดหน่อยอย่างเรื่อง
ค่ะ
ดี ไอ สองที่เล่นกับซูชินะครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรบรรยากาศใหม่ ๆ แล้วก็ประสบการณ์ของชีวิตนะครับ ก็ต้องรีบไปเนาะครับ
คือตอนนี้ติดเรื่องเวลา
แล้วโปรเจกต์ตอนนั้นคือยังไงเออคือติดเรื่องเวลาก็เลยไปไปไม่
ติดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้
ก็ยังไปไม่ได้ครับ อย่างตอนนี้ก็ติดงานหลายอย่างเลยครับ
ไม่ได้ติดภรรยาใช่ไหมพี่
อ๋อ <laughs> แซวอีกแล้ว
พี่ติ๊กล่าสุดมีแฟนคลับแอบอ้างเป็นพี่ติ๊กตอบทวิตอะไรทำแฟซเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ
เป็นแอบอ้างเป็นเราพี่ติ๊กพอจะทราบข่าวไหมคะ
เออก็ทราบเหมือนกันครับก็จะบอกว่าปกติผมไม่ได้เป็นคนเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ Instagram
เออ
<laughs> หรือว่า Facebook อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ไม่มี ถ้ามีก็จะเป็นแฟนคลับที่เป็นศูนย์กลางทำให้ก็คือในเว็บไซต์
อืมอืมครับ อืม
navigator tiktam dot com ครับเท่านั้นครับ
แล้ว ล่าสุดมีแอบอ้างพี่ติ๊กมีเสียหายอะไรบ้างไหมคะพี่
ก็คือผมเองก็ยังก็ยังไม่ได้ดูนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเสียหายหรอกเพียงแต่ว่าเรากลัวว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับในการสื่อสารหรือว่าส่งข่าวต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับผมว่าทางที่ดีเนี่ยก็
อืม
ติดตามแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ถูกต้องดีกว่านะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เล่นเอง
อันนี้เราเออ
เราไม่เล่นเองใช่ไหมคะพี่ติ๊กยืนยันว่าไม่ได้เล่นเอง
เออ แน่นอนครับเล่นไม่เป็นนะครับ
<laughs> อันนี้มีวิธีจัดการยังไงไหมคะหรือว่าบอกว่าไม่ใช่เรานะหรืออะไรยังไง
เออก็ถ้าเกิดมีคนถามแบบนี้ครับ
อ๋อ
อย่างสื่อสารมวลชนถามผมก็จะจะจะเรียนแบบนี้ครับว่า ผมไม่ได้เล่นนะครับ
แต่ไม่ได้คิดถึงขั้นจะฟ้องหรือจะอะไรยังไงใช่ไหมคะว่าแอบอ้างเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
ครับ โอ้ เออไม่ละมั้งครับครับเพราะว่าเป็นใครยังไม่ทราบเลยครับ
พี่ติ๊กมีโอกาสจะเล่นไหมคะ ให้ให้ใครสอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมว่า ตอนนี้เราคิดว่า มันเรายังไม่ยังยังไม่พร้อมที่จะเล่นมากกว่าครับแต่ผมว่าให้ในในอนาคตโลกมันเปลี่ยนไปนะครับมันก็อาจจะมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ
มีคนแซวเป็นพระเอก low low tech เลยพี่ติ๊กซีเรียสไหมคะ
คือผมว่า มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับอืมแล้วก็เราเองก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ครับ
พี่ติ๊กคะถามถึงเรื่องหนังต่ออีกนิดนึงโปรเจกต์นั้นคือพับไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
โปรเจกต์นั้นคือเอ่อแค่คุยกันยังไม่ทราบเลยครับว่าเป็นละครหรือเป็นหนังหรือเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเอ่อได้การได้รับการชักชวนมาเท่านั้นเองครับ
แล้วเขายังรอเราอยู่ไหมคะอันนี้
เอ่อไม่แน่ใจครับอือฮึครับ
ก็คือเราแต่ว่าเราคงไม่มีโอกาสได้เล่นแน่ๆคือ เวลาไม่ได้
ก็ผมว่าในอนาคต ก็มีโอกาสนะคะอือฮึ
อืม
ใช่ไหมครับใคร
ก็อาจจะเคลียร์คิว
มีโอกาสจะได้เห็น
ใช่ครับแต่ตอนนี้ส่งส่งเพื่อนๆไปก่อน
เออเคลียร์คิวไป
อ่า
อ่
ค่ะ
มีโอกาสจะได้เห็นพี่ติ๊กดังในจีนเหมือนซูเปอร์สตาร์หลายๆคนของ
า
โอ้
เมืองไทย
ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับคือผมว่ามันขึ้นอยู่กับ ผลงานแล้วขึ้นอยู่กับเสียงตอบรับมากกว่าเราเราไม่สามารถที่จะ คาดได้ก่อนล่วงหน้าครับ
ตอนนี้วันนี้ดาฉายอยู่ที่นู่นทราบไหมคะพี่
ทราบครับ
เออเป็นไงบ้างคะ
ทราบครับก็วันนี้ดาผลตอบรับดีนะครับ
อืม
หนังเรื่อง I Miss You ก็ผลตอบรับดีครับ
อืม
ครับผมก็หวังว่ายอดมนุษย์เงินเดือนจะผลตอบรับดีเช่นกัน
อืม
จากวันนี้ที่สื่อสารมวลชนทุกๆท่านได้ดูกันนะครับ
โอเคเนาะ
ค่ะ
คืออาจจะคืออาจจะเห็นโปรเจกต์อื่นๆว่าอย่างนั้นหรือไปโชว์ตัวหรือไปอะไรยังไงก็ไม่แน่
อืมครับ
<laughs>
ค่ะ
โอเค
อ่าถาม
เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะโอเค
ค่ะ
ถามถึงนิดนึงค่ะพี่ติ๊กโปรเจกต์รักในชั่วนิรันดร์ตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้เริ่มเริ่มถ่ายทำแล้วครับแต่เริ่มไปได้สักยังไม่มากค่ะ ค่ะ
เห็นว่าจะมีไปถ่ายไปเรียกว่าไปปักหลักกันอยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
เอ่อส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดครับใช่
จะเริ่มไปเมื่อไหร่
เริ่มไปแล้วค่ะ
ไปแล้วแล้ว
เริ่มไปแล้วนี่นี่กลับมาเพราะว่าเฉพาะกิจเลยนะคะเนี่ยครับ
อ๋อ เออก็คือเสร็จงานนี้ก็ต้องรีบกลับไปเลย
อือ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณเป็นเดือนเลย่
เอ อผมคิดว่าคือ ไอ้คำว่าเป็นเดือนเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะต้อง
ไปไปกับกลับ
เอ่อไปไปกลับกลับใช่ครับเพราะว่ามันต้องมีช่วงเวลาพักของทีมงานแล้วก็ในการเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็สบายอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานทีละเรื่อง
ค่ะ
สิ่งที่กังวลคือในเรื่องของ Navigator มากกว่าว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ เอ่อหยุดพักกองหรืออะไรเงี้ยครับผมก็จะแอบไปเก็บภาพในรายการก่อนครับผม
แต่เห็นว่าเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลาข้ามไปถึงปีหน้าเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้ก็ธันวาแล้วนะครับอืมอืมอืมก็น่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ
ก็คงจะเสร็จปีหน้าแล้วก็ได้ชมประมาณ ปีหน้าเนาะเห็น
อันนี้ต้องถามคุณอนันต์ดูครับคุณอนันต์ในที่นี้หมายถึงว่าอนันดาครับผมจะเรียกว่าคุณอนันต์ครับครับ
พี่ติ๊ก
อ่าถาม
โอเค
ค่ะถามถึง
ละคร
ขอบคุณมากครับ
ละครว่า
บ้างครับพี่
เห็นละครทั้งสามเรื่องใช่ไหมคะตอนนี้จริงๆแล้วห่างไปนานต้องมีไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ในทุกๆเรื่องเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราทำงานใหม่ถือว่ามันคืองานใหม่สำหรับเราอะครับก็เริ่มต้นนับศูนย์นับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเรียนการแสดงเกิดขึ้นเนี่ยผมชอบมากเลยมันคือการเราได้ได้เอ่อเปลี่ยนแล้วก็ได้มีทักษะอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความต้องการในในละครเรื่องนั้นๆนะครับ
อ๋อ
ครับเราเราอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็ แล้วก็คือต้องหาเวลาไปเรียนก่อนที่จะแสดงเรื่องนั้นนั้นเรื่อง
ถ้าเขาถ้าเขาให้ไปเรียนนะ
ใหม่ๆ อ๋อแล้ว
ครับถ้าเขาให้ไปเรียนนะ
แล้วตอนนี้คือได้เรียนไหมคะหรือว่า
อย่างเรื่องนี้ครับยอมเนื้อเงินเดือนผมก็ได้เรียนแล้วครับ
อ๋อไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก่อน
อืม ใช่ครับใช่ครับ
พี่คะอย่าลืมฉากนี้จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
เอ่อก็น่าจะน่าจะหลังจากเอ่อรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะครับ
เคลียร์คิวยังไงบ้างพี่เยอะงานรุมมากทั้งจีนทั้งไทย
นั่นน่ะสิครับช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
แย่เลยนะ
อ่ะ
ก็แต่ว่าโชคดีอย่างครับคือเราทำงานทีละอย่าง
ครับ
ครับก็ให้จบเป็นเรื่องๆก่อนเรื่องนี้จบแล้วก็เราก็ค่อยทำงานเรื่องต่อไปครับอืม
เขาก็ยินดีเข้าคิวผู้จัดต่าง
ก็ผมว่ามันมันดีต่อทุกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะต้องถูกแชร์กัน
ๆอืม
แล้วก็ในเรื่องของ character อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทรงผมก็จะไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อือฮึแล้วก็ในเรื่องของความทุ่มเทเราก็อยากจะให้คิวเขาได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเราทำทีละเรื่องเนี่ยการที่มีคิวในการทำงานมันก็ได้เต็มที่เช่นเดียวกันครับไม่ต้องแชร์กันครับ
ครับ ครับ ถามถึง Navigator นิดนึงพี่เห็นว่าช่วงหนึ่งมีปัญหาเรื่องเอ่อบุกรุกปงลุกบุกรุกป่าอะไรแบบนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อไม่ใช่บุกรุกป่าครับ เอ่อ
อธิบายให้ฟังหน่อย
เอ่อผมว่ามันเป็นเรื่องของความที่ทัศนคติส่วนบุคคลมากกว่า
ฮะ
ครับผมก็คือในพื้นที่ที่เราขออนุญาตที่จะไปเข้าเนี่ยครับก็ทางหัวหน้าดอยอินทนนท์บอกว่าในพื้นที่นี้เนี่ยไม่ให้ถ่ายทำซึ่งจากที่ข้อมูลที่เราทราบมาหรือว่าเราเป็นคนเดินทางอยู่แล้วเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ชื่อดอยหัวเสือเนี่ยใครๆก็ไปเที่ยวแล้วก็มันก็เป็นแหล่งที่ศึกษาหาความรู้เป็นงานวิจัยแล้วก็มีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับอย่างผมในฐานะที่เป็นคนเดินทางคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็เป็นคนทำสารคดีนะครับเราก็อยากจะสื่อสารมุมมองสวยๆต่างๆเหล่านั้นกลับคืนมาให้กับทุกๆคนได้ดู แล้วก็ผมคิดว่า เอ่อในเรื่องของตรงนี้เนี่ยคือต้องแยกแยะกันให้ถูกระหว่างในเรื่องของเอ่อการจัดการกับในเรื่องของรายการทีวีเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเอ่อปิดมุมมองของคนปิดหูปิดตาที่การที่คนจะได้รับรู้หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลับมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ทราบว่าสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
แล้วจากที่ได้มีการเคลียร์กับทางเจ้าหน้าที่คือสรุปว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปทาง
มีโอกาส
ก็ในเมื่อไม่ให้ผมก็ไม่เข้าครับ
อืม
ครับก็เท่านี้เองครับ
มี ยังยืนยันว่าจะไปถ่ายไหมครับ หรือว่าก็ไม่ให้เข้าไม่เข้าแล้ว
ก็ไม่เข้าครับเพราะผมคิดว่าก็เราทำงานที่มันสบายใจดีกว่านะครับแล้วก็
เราไม่อยากมีปัญหา
คือเราเสียดายมากกว่าครับเราเสียดายเพราะว่าคือไม่อย่างนั้นเนี่ยรายการสารคดีบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรจะมีหรอก
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันคือผมพูดเสมอว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับคือมันคือการให้ทุกคนได้เข้ามีส่วนร่วมได้รู้ได้เห็นเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จะบอกว่ามันคือพื้นที่เปราะบางหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีแล้วถ้าเกิดคนที่รู้จริงๆมันก็คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จริงแต่ว่ามันก็เอ่อมันก็ไม่มีมาตรฐานมาวัดว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเจตนารมณ์ของเราก็คือเราอยากจะนำเสนอ
อืม
แล้วก็บอกให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติมากกว่ายิ่งในพื้นที่บางทีเนี่ยครับที่ไม่ได้เป็นจุดที่ท่องเที่ยวเราก็จะบอกว่าไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพียงแต่ว่าเราจะนำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทุกๆคนไม่มีโอกาสที่มาสัมผัสให้ทุกคนได้เห็นกันเราเป็นตัวแทนของทุกๆคนนะครับ
อืม คิดว่าเพราะอะไรถึงโดนห้ามในครั้งนี้
ผมว่ามันเป็นทัศนคติส่วนบุคคลนะอืมครับเพราะว่ามันเนาะครับผมโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ